สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีนี่นะคะ เมี่ยงกุ้งนะคะ วันนี้กินง่ายๆนะคะ ก็จะมีกุ้งเรานะจ๊ะแล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ ผักสลัดนะคะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มของเรานะคะน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ รสแซ่บมาก <laughs> นี่เลยค่ะ เราจะมากินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาทานเมี่ยงกุ้งกันนะคะ เป็นอาหารง่ายๆเลยวันนี้นะคะก็จะมีผักสลัดด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วตัดของเรานะคะ แล้วก็นี่มีผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้สเปนนะคะ <laughs> ชอบมากเลยนะคะหวานมาก มาจ้ะ เรามากินกันเลยดีกว่านะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนจ้ะ นี่อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนของเรานะคะ ใส่เข้าไป กุ้งนะคะ ราดด้วยน้ำจิ้ม อร่อยมาก สุดยอด หัวกุ้งก็อร่อย อร่อยมาก หัวกุ้งกรอบๆมันๆ ไส้ทะลัก <laughs> อร่อย อร่อยมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กินเมี่ยงกุ้งของเรานะคะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมากินไอ้นี่ ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยชื่ออะไร <laughs> แต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ อีโก อีโก้อะไร something ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนแกะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลูกประมาณนี้ ลูกประมาณนี้ นี่ หวานมาก เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ เป็นเนื้อข้างในของมันนะคะ นี่จะแกะยังไง มันหวานมาก นี่ นี่เนื้อข้างในของมันก็จะเป็นแบบนี้ หวานมาก อร่อย อร่อยมากค่ะ ช่วงนี้กำลังออกเยอะนะคะ นี่ แล้วก็ปอกเปลือกตรงนี้ออก กินข้างในมัน นี่ เขาไปทำอบแห้งแพงมาก ลูกนี้ เห็นไหม หวานมาก ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ